สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Lucky Neko นะครับ โอเค มีทุนมาที่ หนึ่งหมื่น นะครับผม วันนี้จะมาเอาสุดนะ เอาสุดเลยเพื่อนๆ ดูตารางการจ่ายกันก่อนนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับ ไอ้แมวนะครับแพงสุดแล้วนะครับผม ไล่ลงมาเป็นกอง โครมแล้วก็พัดผ่านนะครับ ตามนี้เลยสัญลักษณ์ที่เราต้องการนะครับ ตัว scatter เป็นรูปนี้นะครับ feature scatter สี่ตัวนะครับ ไล่การจ่ายจากซ้ายไปขวานั่นเอง อ้าว หมุน bet ห้าสิบแล้วกัน ขอ bet สี่สิบ หาฟรีไปก่อนสัก auto ไป สามสิบหมุนไป จะมาหรือเปล่า ของฟรีมันมีหรือเปล่าจ๊ะ ไปดูกันจ้ะ วันนี้น้องแมวจะเหมียวไหม วันนี้น้องแมวจะจ่ายไหมจ๊ะ มาลุ้นกันครับผม อืม ครึ่งทางแล้วยังเงียบครับ หรือว่าต้องจบที่ซื้อแน่เลย แน่นอนเลยทีเดียวเชียว อือหือ หายวับไปหนึ่งพันฮะ แมวไม่มาเลยลูก ลูกแมวจ๋า ลอยลูกแมวครับทุกคน นะ ได้เยอะสุดแล้วมั้ง โอ้โห ลูกแมว เพิ่งนึกได้เลยว่าจะลงอ่ะ โอ้โห เออ อย่างนั้น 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 เออ สิบจ้า สิบหนึ่งจะหนู สิบหนึ่งสวยๆไป เออ scatter มาสองตัว เฮ้ย ไอ้ยา ขยับ bet ไปหกสิบ มันต้องเจอหมุนข้างนอกแล้วตรงนี้ ชอบของฟรีกันไหม ส่งมาสิ ส่งฟรีเกมมาสิหนู อื้อหือ เบ็ดหกสิบก็เงียบๆนะ ไม่เงียบทุกเบ็ด เออ มีทรงว่าเอหน่อยเอ้ย แม่ อือหือ แต่ละลาย แมวมาอย่างเยอะ แม่ง แตกเจกระจอกง่อย อืม มาจ้า เฮ้ย เกือบเข้าแล้ว เบ็ดร้อยแล้วกันเพื่อน อ่ะเบ็ดร้อยสิบหมุนแล้วกัน ไม่ซื้อดีกว่านะ ตามล่าเบ็ดเยอะเบ็ดใหญ่แล้วกัน มาดูมันจะเข้าไหม มันจะมีไหมฟรีเกม ฟรีแล้วก็ฟรีแล้วก็ฟรีเกม โอ้โหลายง่ายๆเลย ลายง่ายๆที่ไม่ง่ายนะครับทุกคน เฮ้ยมันใช่เหรอ ใช่เหรอลูก จริงจังปะเนี่ย อย่างเงียบนะ โอ้โห อ่ะเป็นแปดสิบไป เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะ เฮ้ย เฮ้ยแมวแตกว่ะ เอาดิ เอาดิแมวแตกเว้ย เอาดิ นานๆทีจะเห็นแมวแตกอะ แต่แมวไม่เต็มระบบเท่าไหร่นะ ยังกากอยู่นะ เอาลูกคิวแล้วอะไรต่อครับ ไม่มี อืม เงียบๆไป เงียบๆไว้ เอาดิ เบ็ดร้อย กล้าหรือเปล่า นายกล้าหรือเปล่า นายกล้าเอาไปแล้ว หายแล้ว โอ้โห แม่งซื้อเลยแล้วกัน ไม่ลงใช่ไหม มาเบ็ดร้อยทุกคน เบ็ดเยอะๆจะแตกไหม มาลุ้นกัน มาลุ้นกันฮะ มาลุ้นกัน เอ้ย สลับกันนิดเดียวเพื่อน เออ เปลี่ยนดีๆแค่นั้นแหละ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว แมวคลั่งแล้ว แมวคลั่งแล้ว ซวยแล้วกู เอาแล้ว แมวคลั่งแล้วครับ แมวมาแบบนี้ ใจไม่ดีเลยฮะ เฮ้ย อือ แบบนั้นครับ เออ แล้วเคต่อด้วยไง แล้วเคต่อด้วยไงประเด็น อือหือ มาแล้วครับ มีกำไรนิดหน่อยนะ อ่า ยังลุ้นอีกสามหมุนนะ ว่าจะออกไปเท่าไหร่นะครับ โอ้โห อย่าบอกนะ อย่าบอกนะลูกนะ อุ๊ย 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 โอ้โห โอเค มีกำไร นะฮะ จะขึ้นหมื่นห้าว่ะทุกคน อยากจัดเบ็ดสองร้อยว่ะ อยากจัดเบ็ดสองร้อย จะเป็นไปได้หรือไม่ อ่ะ เบ็ดสองร้อยไป คอมโบหน่อยเพื่อน เอ หนึ่งมา เอ เท่านั้น เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ โอ้โห แม่งกักไว้นิดเดียวอะ ลุ้นกันต่อฮะ เอาอย่างเงียบดิ สิบหนึ่งจ้ะ สิบหนึ่งจ้ะ แม่งไม่คอมโบเลยวะ ลายพารวยไม่มาเลย เอาแล้วหลาว เอาแล้วหลาว เรียบร้อยครับ ไม่ลง เฮ้ย ของฟรีไม่มาจริงดิ ถ้ามันกล้าลงเป็นสองร้อยก็ถือว่ามันใจกับเราอะ ซื้อดีไหมทุกคน เอาไงดีฮะ อ่ะ ไม่ซื้อครับ ขอ วัดสุดไป เบ็ดสามร้อยยี่ เฮ้ย มีแววว่ะ มีแววเจ๊งว่ะ เอาแล้ว เบ็ดสูงไปเพราะว่าเนี่ย นะสองร้อยดีกว่า สองร้อย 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 โอเค น่าจะเรียบอะ น่าจะไม่รอดนะ สำหรับไอ้แมวหนังเหนียว โอ้โห มายั่วเราอีกแล้ว มันยังไม่ให้อีกเลย ดูเอาครับ มันกวนประสาทเราขนาดไหน อย่าพลาดแล้วกัน ไอ้น้อง อย่าพลาดลงแล้วกัน โอ้โห ไม่คิดจะแตกเลยฮะ ได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ เอาสุดอย่างเดียวเลย เรียบ เรียบแล้วก็เรียบแล้วก็เรียบร้อย เอแม่ง โอ้แต่ละลายอะ ดูดูดู ดูเธอทำ โอเคฮะ เรียบครับ หมดตูดเพราะสูตรเฮีย หมดตูดเพราะสูตรเฮีย โอเคนะครับ <laughs> ก็ เรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ